สวัสดีครับ วันนี้มาพาชม ไลฟ์อัปเดตกันนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า วันพุธ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ บ้านเลขที่ เจ็ดทับสี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำครับ นะฮะ สภาพบรรยากาศที่จอดรถนะครับ นี้เราจะเข้ามาส่วนของห้องรับแขกนะฮะ ห้องรับแขก ทางขึ้นเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปชั้นที่สอง ตู้เซฟพรีคัท ระบบไฟ ส่วนพื้น พื้นชั้นล่างนะครับนะฮะ ไฟเข้ามาตรงส่วน ห้องรับประทานอาหารนะครับ ตู้ซิงค์ล้างจานนะฮะ เราก็ทำไว้ให้แล้ว น้ำแรงครับ ประปาที่นี่ ประปาน้ำดีไหลแรงไร้กังวลนะครับ เรื่องน้ำกังวลเรื่องน้ำไม่มีนี่ สบายใจได้ครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะฮะ พื้นที่ซักล้างด้านหลังนะครับ ส่วนพื้นที่ซักล้างด้านหลัง สภาพ บรรยากาศ ด้านหลังของทาวน์โฮมนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ ของชาวบ้านที่อยู่อาศัยดั้งเดิมกันมานานแล้วฮะ นะครับ เป็นบ้าน ข้างเคียงนะครับ จากของพื้นที่โครงการนะครับ ก็อยู่กันแบบ ปลูกสวน นะครับ ปลูกผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับนะ อากาศดีครับด้านหลัง ด้านหลังนี่ ลมจะโฟลว์เข้ามาทางด้านนี้มากครับ คือ อากาศด้านหลังนี่จะถ่ายเทได้ดี ลมไหล ไหลเข้ามาในบ้านได้ดีนะครับ เพราะต้นไม้สูงๆนี่ไม่ค่อยมีฮะ ชั้นสอง นะครับ ทาวน์โฮม พาขึ้นบันไดครับ ชั้นสอง อ่าครับตู้เซฟตีคัดระบบไฟ ชั้นบนนะครับ อ่าครับ ห้องน้ำ ห้องที่สองห้องน้ำรวม ด้านบนนะครับ อันนี้ห้องนอนกลาง นะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมมุ้งลวดพร้อมนะฮะ ประตูครับ อ่าครับนี่ห้องนอนหน้านะครับ อ่าครับ ห้องน้ำในตัวครับสำหรับห้องนอนหน้า นะครับ สุขภัณฑ์ พร้อมชั้นวางนะครับ พัดลมเป่าอากาศดูดอากาศนะครับในห้องน้ำพร้อมเรามีไว้ให้พร้อมแล้วครับ นะครับ สายเมนแอร์เราก็มีเผื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สายเมนแอร์ห้องนอนสามห้องนอนนะครับเราเผื่อไว้ให้แล้วแล้วก็ห้องรับแขกด้านล่างนะครับเผื่อไว้ให้แล้ว นะฮะ มุ้งลวดเราทำมา ทำไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ อ่าครับ ห้องนอนหน้านะครับพามาชม ห้องนอนหลังกันครับ นี่ห้องน้ำรวม ชั้นสองนะครับ ห้องนอนหลังนะครับ สายเมนแอร์พร้อมนะครับ เราเผื่อไว้ให้แล้วมุ้งลวดเหล็กมุ้งลวดหน้าต่างอลูมิเนียมเราเผื่อไว้ให้แล้วนะครับ บรรยากาศข้างหลังนะครับ อ่าครับ ข้างหลังนี้จะเป็นธรรมชาติของชาวบ้านที่อยู่ดั้งเดิมกันมานานนะครับ รอบๆข้างนี้จะ ไม่มีรัศมีในรอบๆหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรนี่จะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นพิษนะครับ ต่อการพักผ่อนอยู่อาศัยนะครับ นะครับ ชั้นนี้จะลมจะโฟลว์เข้ามากเพราะว่าต้นไม้บดที่บดบังชั้นสองเนี่ยมันไม่มีครับ อากาศจะเข้าดีลมโฟลว์ นะครับ ลมจะไหลเวียนได้ดีครับ ห้องนี้เย็นเลยครับถ้าเข้ามานอนห้องฝั่งข้างหลังเนี่ยครับ เปิดให้ระบายอากาศ นะครับก็ทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำจองเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ลองแวะเข้าชมบ้าน ดูก่อนได้นะครับดูสภาพโครงการทำเลว่าชอบไหมนะครับ ที่นี่เดินทางสะดวกครับ อากาศดีเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับ ก็ ผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน นะครับอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขึ้นไปนี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับเพราะมีรายละเอียดแต่ละบุคคลที่จะกู้แบงค์เนี่ยต้องดูรายละเอียดให้ดูรายละเอียดครั้งหนึ่งครับ นะครับลองเข้ามาดูมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ นะครับ ข้าราชการ นะครับพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจอะไรเงี้ยครับกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ต้องขึ้นอยู่กับ รายละเอียดเอกสารของผู้กู้แต่ละคนด้วยครับแต่ละบุคคลนะครับ ถ้ากู้ไม่ผ่านในกรณีที่กู้ไม่ผ่านนี่เราคืนเงินให้ให้เงินจองให้คืนทั้งหมดเลยครับนะฮะ โอเคครับพา วันนี้ก็จบ ไลฟ์อัปเดตในวันนี้นะครับทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ หลังทับเจ็ดทับสี่หนึ่ง สี่สิบเอ็ดยังว่างอยู่นะครับหลังนี้นะครับสนใจแวะเข้ามาชมดูบ้านก่อนได้นะครับก่อนตัดสินใจครับ สวัสดีครับ